เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับผม Petchzx77 อีกเช่นเคยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำอะไรงอมเดี๋ยวไปดูเลยครับผม ไปเราจะไปเปิดไข่เซนกันนะครับผม ไปลุยกันเลยเอาน้องน้องยาวทีละกี่ฟองน้องเอาละครับคนดูเราจะมาลุยกันทีละ10ฟองนะครับผม ไปลุยกันเลย ว่าจะร่ำจะรวยหรือเปล่า ลุย ปรับ นี่ไง ร่ำรวย ร่ำรวยสองอ่ะ ปั๊บ ปั๊บ ลุย นี่ไง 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 EP อย่างเดียวเลยเฮียเวลกูตันแล้วน้อง นี่ไง ไม่มีหรอกทีละ20อะทีละฟอง ไม่ไหวแล้วว่ะ ไม่ไหวแล้วว่ะ นี่ไง77ไง77ไง นี่ไงคนดู นี่ไง เอ๊ะมันมีของแคทไอ้นี่มันไข่ไอ้นี่เปล่าไข่ EP กับไข่สองหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมคนดู เหี้ย สภาพ นี่ไงเหี้ยไข่สองกับไข่ EP จริงๆนั่นนี่ โอ้ โอ้ โอ้ตายละโอ้ โอ้ตายละ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้คนดู โอ้ โอ้ โอ้รองเท้าอ่ะ ได้รองเท้าอ่ะคนดู เออ เอามันมาอีกเปล่า มาอีกไหม เอ้ยมันมาแค่ นี่แหละ ก็ตึงอยู่ อย่างคุ้มหรือเปล่า160 ฟองทำทำไมก่อน เอาละครับก็สรุปยอดรวมที่ได้เราได้ทั้งหมดถ้าเราขายหมดนะก็รวมทั้งหมดเราจะได้ประมาณ 2,600 2,500 2,600 อะไรประมาณนี้จะอยู่ยับหมาเปิดทำไมไม่รู้อ่ะขายออกราคานี้หรือเปล่าก็ยับหมาอยู่